ทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องnhamnoey PK นะคะ คือเนี่ย เนยยังไม่รู้ว่าชื่อคลิปเนี้ยจะชื่อคลิปอะไร เพราะว่ามันเป็นแบบคลิปที่เนยไม่ได้ตั้งใจหรือว่ามี plan ที่จะถ่ายมันอยู่แล้ว แต่พอแบบว่าเนยรู้สึกว่า ข้อมูลที่มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ทุกคนที่เนยไปอ่านมาเนยรู้สึกว่ามันน้อยมากๆ แค่ตัวเนยอ่านเนยก็รู้สึกว่ามันน้อย แล้วมันก็เหมือนไม่ได้รับการอัปเดตมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ย คือวันนี้เนี่ยเนยจะมาเล่าเรื่องไทรอยด์นะคะ ก็คือเนยเนี่ยเป็น hyperthyroid หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษเนาะ เนยไม่รู้ว่ามีคนทำคลิปรีวิวหรือว่าบอกเล่าเกี่ยวกับ hyperthyroid เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามีไหมนะใน YouTube เนยไม่ค่อยหาใน YouTube แต่เนยจะไปอ่านตามพันทิปเอาอะไรเงี้ย แต่เนยก็รู้สึกว่ามันก็ยังน้อยอยู่ดี คือข้อมูลมันยังไม่ได้อัปเดตเป็นปัจจุบันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันก็ปี 65 แล้วเนาะ เนยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเนยเนี่ย ปัจจุบันนี้ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่เนยไปกลืนแร่มาแล้วนะคะทุกคนประมาณ ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณเนยไปกลืนแร่ตั้งแต่เมื่อวานตอน 11:30 ประมาณ 11 โมงกว่าๆเนี่ยก็คือมัน 24 ชั่วโมงก็นับมาสิทุกคน 11:30 เที่ยงครึ่ง บ่าย 1 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 3 ครึ่ง 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง ตอนนี้เนี่ยจะ 5 โมงครึ่งแล้วก็ประมาณ 30 ชั่วโมงแล้วหลังจากที่เนยกลืนแร่มา โอเคงั้นคลิปเนี้ยเนยขอตั้งเป็น การกลืนแร่ EP 1 ละกันเนาะ นั่นแหละเอาเป็นชื่อคลิปนี้ละกัน ก็คือวันนี้เนี่ยเนยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกลืนแร่ EP 1 เพราะว่ามันจะมี EP 2 EP 3 EP 4 แน่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเนยจะมาบอกเล่า มันน่าจะมีหลายอย่างที่เชื่อว่าคนที่เป็น hyperthyroid แบบกังวลอยู่หรือว่ากลัวอยู่อะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งแบบมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คือเนยก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คือเริ่มแรกเลย การเตรียมตัวก่อนที่จะไปกลืนแร่นะคะทุกคนก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเอาที่เนยจำได้คร่าวๆ ขอโทษที่เนยแบบว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้ให้ทุกคนดู จริงๆมันจะมีแผ่นสีชมพูของโรงพยาบาลน่ะทุกคน เขาให้มามันเป็นวิธีการเตรียมตัวต่างๆเนาะเนยลืมถ่ายมาดังนั้นเนี่ยเนยจะพูดคร่าวๆแล้วก็จะพยายามแบบให้ทุกคนไม่งงงวยแล้วก็ไม่สับสนนะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าเนยเนี่ยไปกลืนแร่ที่โรงพยาบาลมหาราชที่โคราชนะคะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกเนยคิดว่ามันมีทุกโรงพยาบาลเลยกลืนแร่อะแต่จริงๆไม่นะทุกคนคืออย่างตอนนั้นน่ะเนยอะรู้สึกว่าเนยไม่อยากไปรอคิวนานแต่เอาจริงๆก็คือเนยก็ใช้สิทธิ์30 บาทใช่เปล่าก็คือเราจ่ายแค่30 บาทมันก็ประหยัดเงินแหละ นั่นแหละก็คือเนยก็เคยแบบว่ากลัวแบบรอคิวนานอะไรเงี้ยเนยก็เลยลองทักไปหาโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งอันนี้ขอเล่าก่อนเนาะก่อนที่จะไปลง detail เนยก็ทักข้อความไปหาโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งในโคราชเนยถามว่าแบบถ้าเกิดกลืนแร่เนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะอะไรเงี้ยเพราะเราไม่อยากรอคิวนานที่โรงพยาบาลรัฐเนาะ โรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็ตอบมาว่า คือที่โรงพยาบาลอะไม่มีบริการกลืนแร่นะคะให้แนะนำแบบไปติดต่อที่มหาราชอะไรเงี้ยก็คือสรุปก็คืออ๋อเวลาในไปอ่านรีวิวมิน่าล่ะมีแต่คนแนะนำเป็นโรงพยาบาลจุฬาบ้างอะไรบ้างคือแสดงว่าในประเทศไทยเนี่ยการกลืนแร่เนี่ยไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลอันนี้คือความรู้เลยนะคะทุกคน โอเค ขั้นตอนการเตรียมตัวไปกลืนแร่ก็คือเนยเนี่ยจำไม่ได้ว่าหมอ เนยไม่แน่ใจหมอให้เนยหยุดก่อนไปกลืนแร่ประมาณ หยุด เขาเรียกอะไรอะเตรียมตัวไปกลืนแร่ประมาณ7วันแต่ในใบที่เขาเขียนมาหรือว่าในสมุดเล่มเนี่ยทุกคนเขาเขียนมาอันนี้ต้องปิดบาร์โค้ด <laughs> เขาเขียนมาคือ2อาทิตย์คือรวมๆก่อนและหลังอะ การปฏิบัติตัวคือประมาณ1เดือนรวมๆแล้วเนาะ4สัปดาห์อย่างเงี้ยแต่คือถ้าเกิดเนยจำไม่ผิดอะตัวเนยเองอะควบคุมการกินอะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะประมาณ7วันอะไรเงี้ยหยุดยาประมาณ5วันอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเริ่มเลยก็คือหมอเนี่ยอย่างที่1นะคะหมอเนี่ยให้เรางดกินน้ำปลา งดของทะเลพวกซีฟู้ดทุกอย่างเลยนะคะทุกคนทุกอย่างเลยที่เป็นซีฟู้ดรวมปลาทูด้วยนะอันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าเนยเนี่ยต้องพูดเลยว่าความโง่พูดตรงๆว่าเนยโง่ค่ะทุกคนคือเนยเนี่ยกินปลาทูมาตลอด หลายปีแต่ไม่เคยรู้เลยว่าปลาทูเป็นปลาทะเลปลาน้ำเค็มคือไม่รู้แล้วเผลอไปกินตัวนึงแต่โชคดีที่คือในระหว่าง7วันอะเนยไม่ได้กินก่อนที่จะไปกลืนแร่ไงเนยยังกินก่อนหน้านั้นอะประมาณ 3-4 วันนะถ้าเกิดจำไม่ผิดคือความโชคดีคือกินแค่ตัวเดียวคือแบบแล้วมารู้ทีหลังคือแบบโอ้ my god เขาอะคือหมอมันมีใบไอเนี่ยมาเขียนละเอียดมาก เขียนละเอียดมากๆอะทุกคน แต่ว่าเราไม่อ่านเราไปอ่านตรงที่หมอขีดปากกาอย่างเดียวพี่พยาบาลขีดปากกาไว้เน้นๆเลยว่าห้ามอาหารทะเลห้ามน้ำปลาคือเราไปอ่านแค่นั้นนึกออกป่ะทุกคนคือ เขาให้อะไรเรามาทุกคนควรอ่านให้ครบทุกบรรทัดนะคะเนยอ่ะผิดเองคือด้วยความที่เราก็เข้าใจว่าคำว่าอาหารทะเลมันคือกุ้งหอยปูปลา หมึกอะไรเงี้ยทุกคนเก็ตปะเราก็ยังไม่โฟกัสปลาทูเลยว่าปลาทูมันคืออาหารทะเลอันนี้คือ1เลยคือสรุปนะคะก็คือ1งดกินน้ำปลางดอาหารทะเลนะคะแล้วก็งดพวกอาหารสำเร็จรูปพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆคือที่มันแบบสำเร็จรูปมาทุกคนงดนะคะ7วัน อันนี้แต่แล้วแต่คนด้วยนะบางคนหมออาจจะให้งด14วันบางคนหมออาจจะให้งด7วันอะไรอย่างงี้นะคะนี่แล้วแต่คนแต่ของเนยคือ7วัน แล้วก็ จริงๆแค่นี้นะอย่างที่สองก็คือแบบงดยา งดยาไทรอยด์5วันก่อนไปกลืนแร่ 3-5 วันก่อนไปกลืนแร่เดี๋ยวหมอเขาจะกำหนดเองอะเนาะทุกคน เนี่ยเนยจำได้แค่เนี้ยแต่คือมันไม่มีอะไรยุ่งยากทุกคนแต่ถ้าเกิดทุกคนไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ปะทุกคนจะเห็นเลยว่าเขาจะห้ามกินนมวัวไข่แดงโยเกิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งเนยก็ไม่กินนะทุกคนโอเคหมอคือเนยคุยกับหมอหมอบอกว่าแบบ คือเนยอะตอนแรกเนยบอกว่าหมอหนูซื้อเกลือสินเธาว์ไปกินได้ไหมหนูซื้อไอเนี่ยไปกินได้ไหมที่โรงพยาบาลแบบวางขายให้เราใส่เงินบริจาคแค่5 บาทอะไรเงี้ยหมอก็บอกว่า แค่งดอาหารทะเลก็พอแล้วอะเพราะอาหารทะเลมันคือมันมีไอโอดีนสูงซึ่งแบบอันนั้นมันเป็นไอโอดีนแบบ คือถ้าเกิดเรากินไอโอดีนมากไปอะไอโอดีนมันจะไปเกาะไทรอยด์อะทุกคนแล้วไอตัวไอโอดีนที่เป็นกัมมันตรังสีที่เราต้องไปกลืนอะมันจะจับตัวไทรอยด์เราได้ไม่ดีหมอก็เลยต้องให้งด get ปะที่เขาให้งดอะหมอก็บอกว่าคือหมอก็ติดตลกนะหมอก็บอกพอได้ถามว่าแบบแค่นั้นมันพอใช่ไหมคะหมอเลยบอกว่าไปกินพวกนั้นมันไม่อร่อยหรอกแค่งดอาหารทะเลก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนยก็หัวเราะหัวเราะอะไรเงี้ยแต่ตัวเนยอะก็กลัวว่าแบบมันจะไม่เพียงพอแล้วซึ่งตัวเนยเนี่ยเป็นคนกินโยเกิร์ตทุกวันอยู่แล้วเป็นคนกินน้ำเต้าหู้ทุกวันอยู่แล้วเป็นคนกินไข่ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าออกกำลังกายช่วงนี้ลดน้ำหนักถ้าเกิดลดน้ำหนักดีจะมารีวิวอีกรอบนึงนะอันนี้ขอ spoil ไว้ก่อน ก็คือเนยเป็นคนกินของพวกนั้นอยู่แล้วแล้วเนยก็รู้สึกว่าเนยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเยอะใช่ปะไปอ่านใน Google เยอะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าห้ามห้ามห้ามคือเอาจริงปะคือเอาจริงอะ แทบจะไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ต้องทำอาหารกินเองแต่ว่าเนยไม่ได้เคร่งขนาดนั้นเนยก็ยังมีซื้อกับข้าวมากินบ้างแต่เราก็พิจารณาดูว่าอ๋ออันเนี้ยเขาน่าจะไม่ได้ใส่น้ำปลาเยอะนะอันนี้เขาน่าจะไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะนะอย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวเนยเป็นคนใส่แค่พริกอยู่แล้วอันนี้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเนยไม่ได้เป็นคนปรุงเครื่องอะไรเยอะไง นั่นแหละอันนี้ก็คือข้อดีของเนยแล้วก็ นั่นแหละแล้วที่สำคัญคือหมอก็บอกอีกว่าปลาทูเนี่ยอันนี้เพิ่งรู้ก่อนไปกลืนแร่นะหมอบอกว่าปลาทูเนี่ยเป็นตัวที่แบบไอโอดีนสูงจ๋าสูงมากก็คืองดได้งดนะคะทุกคนงดได้งดทำกับข้าวเองทำได้ก็ทำไปเลยแล้วก็คือทุกคนจะเคร่งตามเนยก็ได้หรือจะไม่แบบไม่ต้องแบบขนาดนั้นก็ได้คือก็กินนมกินอะไรได้ปกติแต่แบบก็พยายามแบบถ้าเลี่ยงได้เนยว่าก็น่าจะเลี่ยงเนาะก็น่าจะดีเพราะว่า ก่อนที่เนยจะไปกลืนแร่เมื่อวานเนยก็ หมอก็จะมีคำแนะนำต่างๆหมอก็ให้ยกมือถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนยก็ถามมาแล้วนะคะก็คือหมอก็บอกว่าเอาจริงๆอ่ะมันกินได้แต่ว่าเราก็ต้องอ่านข้างกล่องอ่ะว่าไอโอดีนมันสูงแค่ไหนเพราะว่าบางแบรนด์หรือบางยี่ห้ออย่างนมอย่างโยเกิร์ตมันก็จะมีเขียนบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์หมอบอกว่าถ้าเกิดมันเกิน 10% ขึ้นไปเนี่ยมันก็เยอะไปก็ไม่ต้องกินก็น่าจะดีกว่าแต่ซึ่งเอาจริงๆปะทุกคนนมนู่นนี่นั่นอ่ะมันเยอะอยู่แล้วอ่ะมันเกินอยู่แล้วอ่ะบางอย่างมันเกินอยู่แล้วซึ่งที่เนยอ่านมาที่กินได้อย่างเดียวคือนมแอลมอนด์ถ้าเกิดใครเป็นคนติดกินนมนะแล้วสามารถกินนมแอลมอนด์ได้ไม่ได้เหม็นนมแอลมอนด์อย่างเงี้ยก็กินแอลมอนด์นมแอลมอนด์ทดแทนก็ได้ซึ่งตอนนี้ก็กินนมแอลมอนด์ทดแทนอยู่เพราะว่าคือบางทีอะร่างกายเรามันก็ต้องการโปรตีนแล้วก็ไข่แดงเนี่ยก็ไม่ได้กินนะทุกคนก็เนยก็กินแต่ไข่ขาวอะไรเงี้ยในช่วง1อาทิตย์แรกอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเคร่งพอสมควร ก็คือเพราะว่าเคร่งแบบนั้นด้วยแล้วการกินปลาทูของเนยมันก็เลยน่าจะแบบมีความแบบลดหย่อน drop กันมาอะไรเงี้ยเนาะทุกคน นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมาเล่า step ต่อมาก็คือวันที่จะไปกลืนแร่ก็คือเมื่อวานไปกลืนแร่มาแล้วเดี๋ยวจะเล่าว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเกิดใครไปอ่านรีวิวในพันทิปนะคะรีวิวที่เขารีวิวมาแล้วเนี่ยมันประมาณ6ปีบ้าง7ปีบ้าง3ปีบ้างมันในเชื่อว่า เขาเรียกอะไรอะ คือ การรักษาคนไข้ของหมอของโรงพยาบาลอะเนยว่ามันพัฒนาแล้วก็ มีผลวิจัยหลายๆอย่างที่พัฒนาตามกาลเวลาอยู่แล้วนึกออกปะ คือแค่1ปี2ปีเนยเชื่อว่าวิธีการรักษาทุกอย่างมันเริ่มง่ายขึ้นอย่างที่หมอแนะนำว่าแค่ไม่กินของทะเลก็เพียงพอแล้วอะเอาจริงๆเราเชื่อหมอก็ได้นะถ้าเกิดหมอไม่ได้บอกเราหรือว่าไม่ได้บังคับเราอย่างเงี้ยเราเชื่อหมอไปเลยก็ได้นะเนยเชื่อว่าผลวิจัยหลายๆอย่างของเขาอะมันน่าจะบอกเขาอยู่แล้วแหละว่าแค่เนี้ยมันก็เพียงพอแล้วทุกคนเก็ตใช่ปะแต่ด้วยความที่เนยอ่านอินเทอร์เน็ตเยอะไงเข้า Google อ่านเยอะไงนั่นแหละก็เลยแบบก็คือแอบกลัวการกลืนแร่จะไม่เห็นผลก็เลยเข้มงวดกับตัวเองนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเนยจะมาเล่าวันที่เนยไปกลืนแร่แล้วนะคะนั่นก็คือเมื่อวานเนาะต้องบอกก่อนเลยว่าในไปกลืนแร่เนี่ยหมอก็จะให้ตรวจเลือดตรวจฉี่เพราะว่า อ๋ออีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือคนที่กลืนแร่ไทรอยด์นะคะก็ต้องแบบว่า ห้ามตั้งครรภ์ด้วยห้ามตั้งครรภ์6เดือน ก่อน คนที่ท้องอยู่หมอจะไม่ให้กลืนแร่ไทรอยด์นะคะแล้วก็ห้ามตั้งครรภ์ภายใน6เดือนนี้หลังกลืนแร่ด้วยนะคะทุกคนวันที่เนยไปเนี่ยหมอก็จะให้ตรวจเลือดเช็คค่าไทรอยด์เนาะแล้วก็ตรวจฉี่ก็คือตรวจแบบว่าเราแบบตั้งครรภ์ไหมนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ด้วยนะคะทุกคนไม่งงนะขอโทษที่เนยพูดงงนะคะเพราะว่าอันนี้เนยเล่าแบบว่าเนยไม่มีสคริปต์ไม่ได้เขียนแผนอะไรมาเลยเล่าแบบว่าประสบการณ์ตรงๆนะคะทุกคนก็ขอโทษด้วยที่มันอาจจะมึนงงนิดนึงนะคะนึกอะไรได้ก็จะมาเล่านะคะทุกคนโอเค วันที่เนยพอเนยตรวจเลือดตรวจฉี่เสร็จแล้วเนี่ยเนยก็ไปหาหมอที่คลินิกเวชศาสตร์อะไรสักอย่างอะทุกคนเนยจำไม่ได้เนี่ยคลินิกเวชศาสตร์นิวเคลียร์ของโรงพยาบาลมหาลัยก็คือที่เนยไปหาหมอเป็นประจำอยู่แล้วนะคะทุกคนก็คือนั่งรอคิวนู่นนี่นั่นแล้วก็รอคุยกับหมอสักพักก็คือ หมอก็จะเรียกให้เราไปคุยเรื่องกลืนแร่ ก็คือหมอก็จะแนะนำอย่างที่บอกว่า หลังจากเนี้ยคือห้ามอะไรบ้างห้ามโน่นนี่นั่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวจะมาเล่าว่าหมอห้ามอะไรบ้างนะคะทุกคนอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยต้องแยกตัวออกจากคนอื่น ก็คือคนอื่นในบ้านอะคือเราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะแต่คือเดินห่างๆกันจริงๆหมอบอกว่า3เมตรเป็นระยะเวลา <laughs> เป็นระยะที่ปลอดภัยที่สุดก็คือสมมติว่าเดินสวนกันเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนแค่แป๊บเดียวหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรเดินสวนกันไม่เป็นอะไรก็คือสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ถ้ามีห้องน้ำ2ห้องก็ควรแยกไปเลยถ้าเกิดมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวเนี่ยหมอบอกว่าให้เราเนี่ยอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายของบ้านแล้วก็เวลาถ้าเกิดมีชักโครกก็ให้กดชักโครก 2-3 ครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบลาดอ่ะก็ให้ลาด5ขันขึ้นไปห้ามฉี่เรี่ยราดก็คือแบบว่า พยายามแบบถ่มน้ำลายเสลดอ้วกอะไรเอ้ย อาเจียนเนาะขอใช้คำสุภาพแล้วกันอาเจียนเนี่ยก็คือพยายามลงชักโครก นึกออกปะเพราะว่ามันจะได้ไม่กระจัดกระจายในห้องน้ำอย่างเงี้ยในช่วงเวลาแบบว่า7วันแรกนะคะทุกคน อย่างที่2ก็คือแยกจานชามช้อนส้อมทุกอย่าง แบบเป็นส่วนตัวเนาะ เป็นส่วนตัวก็คือของเราเองประมาณ2อาทิตย์อันนี้ไม่แน่ใจว่า1อาทิตย์หรือว่า2อาทิตย์จำไม่ได้คือหมอพูดหลายอย่างมากๆก็คือจับใจความมาคร่าวๆนะคะทุกคนแต่ทุกคนไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมีอยู่ในสมุดพกของเราอยู่แล้ว คือมันจะเขียนมาละเอียดมากว่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะเนยไม่ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก็ได้นะสิ่งเนี้ยทุกคนแบบเพราะยังไงทุกคนเนี่ยจะต้องได้สมุดเล่มเนี้ยแล้วทุกคนก็คือไปอ่านได้อยู่แล้ว ใช่ แต่จริงๆอ่ะอันที่เขาบอกเลยว่าต้องหลีกเลี่ยงก็คือแบบว่า หลีกเลี่ยงสำหรับเด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์คือเด็กที่อายุต่ำกว่า18เนี่ยควรหลีกเลี่ยงมากๆแล้วก็อย่าพยายามไปอยู่ในที่ชุมชนมากๆก็คือเวลาเนยไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่หยุดงานไม่ได้หมอแนะนำยังไงเพราะว่าตัวเนยทำงานอยู่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับคนในครอบครัวอยู่แล้วเราอยู่ห้องใครห้องมันตื่นเช้ามาเนี่ยมากสุดก็แค่เดินสวนกัน แต่ว่าแยกห้องน้ำกันใช้นะคะทุกคนอันนี้สำหรับตัวเนยก็คือนั่นแหละทุกคนไม่ได้มีอะไรมากก็คือพยายามหลีกเลี่ยงจากผู้คนในช่วงเวลา7วันแรกอันนี้ที่เขาแนะนำคือมันจะมีอีกทุกคนว่าเนี่ยพวกถ้าเกิดเรากลืนแร่แบบว่ากี่มิลลิคูรีอ่ะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรทุกคนถ้าเกิดอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะคือแต่ว่าหมอบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนปกติที่กลืนแร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-30 มิลลิคูรีเนาะ ก็คือต้องอยู่ห่างเด็กที่ ห่างเด็กเนี่ยก็คือน่าจะแบบต่ำกว่า18ป่ะก็คือประมาณ14วันแล้วก็ผู้ใหญ่7วันเนาะก็คือบ้านเนยเนี่ยมีน้องที่ปีนี้ก็18แล้วแหละก็คือห่างๆกันก็คือเวลาคุยเนยก็ใส่แมสเอาแล้วก็ยืนห่างๆกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วหมอก็ให้สระผมทุกวันนะคะทุกคนเพื่อที่จะชำระเพราะว่า พวก การที่ เขาเรียกอะไรอะ คือไอ้พวกกัมมันตรังสีที่เรากลืนเข้าไปสิ่งที่มันแบบสามารถฟุ้งกระจายให้คนอื่นได้มันคือเหงื่อเราน้ำลายเรา ฉี่เราอุจจาระเรานะคะทุกคนอันเนี้ยที่หมอบอกให้แยกห้องน้ำอะไรนู่นนี่นะคะ แต่เนยอ่ะคงไม่สามารถสระผมได้ทุกวันแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเสียงน้องดูหนังอยู่กับเพื่อน ก็คือเนยไม่สามารถสระผมได้ทุกวันเนยก็คือสระผมวันเว้นวันเอานะคะทุกคนคือสระได้แต่คือใช้เวลาเช็ดนานก็คือจะให้สระทุกวันก็ไม่ไหวอะหมอแต่หนูก็จะพยายามนะคะนั่นแหละก็ตามนี้แล้วเนยอยากจะบอกว่า มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเกิดทุกคนไปอ่านในพันทิปอ่านในอินเทอร์เน็ตอะทุกคนจะเห็นว่าแบบบางคนก็มารีวิวว่ามันเป็นน้ำเนยเชื่อว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็นน้ำ 5-6 ปีที่แล้วน่าจะเป็นน้ำตอนนี้เขาเป็นแคปซูล แคปซูลเหมือนยาเลยทุกคนแคปซูลเหมือนยาเม็ดเดียวแต่ว่าหมอเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับเราตอนเรากินหมอจะดูผ่านเราผ่านกล้องวงจรปิดหมอก็จะให้เราเดินเข้าไปแล้วหมอเขาจะมีบัตรคิวให้ว่าของเราเนี่ยเป็นกระปุกที่เท่าไหร่ของเนยเป็นกระปุกที่3ก็คือให้เนยหยิบกระปุกที่3หมอก็จะคอยบอกว่าถูกต้องนะคะก็คือหยิบขึ้นมาเลยก็คือแล้วเวลากินเนี่ยไม่ต้องเทใส่มือก็คือกระดกแล้วก็กลืนน้ำแค่นี้แล้วก็30นาทีถึงจะกินข้าวกินน้ำได้ปกติเพื่อที่จะให้แบบว่า เนี่ยไอตัวแร่เนี่ยมันไปจับไทรอยด์ได้ดีในช่วง30นาทีแรกก็คือกินข้าวได้ปกติหลังจากนี้ก็คืองดซีฟู้ดงด อาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกอย่างตามที่ก่อนหน้านี้เรางดมานะคะประมาณ2อาทิตย์หลังจากนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ นั่นแหละคือแค่นี้เลยทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็อาการหลังจากที่เนยกลืนแร่มาได้ประมาณ8ชั่วโมงนี้จะเล่าก็คือคอบวมตกใจมากตอนแรกแอบตกใจว่าเฮ้ยคอบวมคอบวมคอบวมอะไรวะทำไมอยู่ๆคอบวมอะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงมันดีขึ้นมันยุบลงตอนนี้ก็คือยุบลงไม่มีอาการอะไรนะคะอันนี้สำหรับตัวเนยนะเนยยังขับถ่ายปกติแล้วก็มีอีกอย่างนึง หมอก็จะให้ คือหมอจะให้สังเกตอาการเพราะว่าหมอจะนัดไปหาหมออีกทีอะ3เดือนใช่ปะของเนยอะคือ3เดือนข้างหน้าก็คือหลังคืนแรกเนี่ยหมอจะยังไม่ได้ให้กินยาทันทีนะคะทุกคนก็คือหมอจะนัดไปอีกประมาณของเนยเนี่ยกินวันที่12เนยไปกลืนแร่วันที่7ก็คือประมาณ5วันถึงจะกินยาได้นะคะเนยไม่รู้ว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลที่ทุกคนไปกลืนแร่จะเป็นเหมือนกันไหมแต่ของเนยคือหมอจะมีใบอันนี้มาให้นะคะเป็นใบแบบว่าให้ติดต่อแบบสมมติว่าเรามีอาการผิดปกติแบบนี้ก็คือผิดปกติตามที่หมอให้มาตามเนี้ยก็คือให้โทรไปแบบเพื่อที่จะแบบนัดเพื่อที่จะมาเจอหมอก่อนวันกำหนดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอาการเลยนะคะยังขับถ่ายปกติ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเพราะเนยเพิ่งกลืนแร่มาได้ประมาณ30วันจริงๆทุกวันนี้ไม่ต้องใช้คำว่ากลืนแร่แล้วนะทุกวันนี้เรียกว่ากินยาเถอะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดแคปซูลมันชิลมากทุกคนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงจากผู้คนห่างไกลจากคนท้องพยายามนั่งห่างๆเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดนั่งรถเรามากับแฟน2คนหรือมากับพ่อกับแม่ สมมติเรามาแค่2คนใช่ไหมเวลานั่งรถกลับบ้านด้วยกันหลังกลืนแร่ก็คือคนขับใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็นั่งเบาะหลังนั่งเฉียงแบบเนี้ยทุกคนเก็ตปะเนยก็นั่งมาแบบนั้นนะคะทุกคน แล้วหมอก็บอกว่าสามารถนั่งรถประจำทางได้นะ หมายถึงว่าแบบถ้าเกิดเวลามันไม่เกิน1ชั่วโมง 1ชั่วโมงครึ่งนะ ไม่แน่ใจอันนี้อ่านมาคือใช่ประมาณนี้แหละทุกคน ก็คือสำหรับใครที่แบบนั่งรถประจำทางมาอะไรเงี้ย ก็คือแต่ก็พยายามนั่งห่างๆคนอะถ้าเกิดว่าแบบ นั่นแหละ ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็คือพยายามแบบรถส่วนตัว แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่มีจริงๆ เรานั่งรถประจำทางมาก็คือพยายามแบบ นั่งห่างๆคนแล้วก็ใช้เวลานั่งแบบไม่เกิน1ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนอื่น คนอื่นเขาจะได้ไม่รับสารกัมมันตรังสีของเราเนี่ยไปมากเกินไปทุกคนก็คือ save คนอื่นด้วยนะเนาะนั่นแหละ ก็คือประมาณนี้ค่ะทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย ก็คือในตอนนี้เนยก็ภาวนาอย่างเดียวว่า คือต้องบอกก่อนว่าผลของการกลืนแร่จะมีอยู่2อย่างนะคะทุกคนก็คือหายไปเลยไม่ต้องกินยา ไทรอยด์อีก ไทรอยด์เป็นพิษอะไม่ต้องกินยาอีกกับ2ก็คือกลายเป็นไฮโปไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกติ ซึ่งมันก็ยังดีกว่าการเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เพราะว่ามันอันตรายน้อยกว่าแล้วก็ควบคุมง่ายกว่า ซึ่งเนยก็ภาวนาว่าเนยขอแบบหายไปเลยได้ไหมแบบไม่ต้องกินยาอะไรเลย ไม่ต้องกลายเป็นไฮโปไทรอยด์ก็จะดีมากๆอะไรเงี้ยก็จะ happy มากๆก็ <coughs> โอ๊ย ก็แบบภาวนานะคะทุกคนก็คือแบบว่า ขอให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะอันเนี้ย EP เนี้ยมันอาจจะมีความงงๆเพราะว่า เนยอยากจะมาเล่าแบบ real time ที่สุดเนยไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนยกลืนแร่เมื่อวานแล้วเนยไม่ได้ตั้งใจว่าเนยจะมาทำรีวิวมาถ่ายอะไรทุกคนดูคิดดูดิเนี่ย20นาทีแล้วเนี่ย ก็คือเนยไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายอะไรให้ทุกคนดูแต่แบบเฮ้ยอยู่ๆคิดว่าแบบรู้สึกว่ามันต้องเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแน่ๆก็เลยแบบว่ามาเล่าให้ฟังละกันแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดก็คือสำหรับใครที่คิดพิจารณาอยู่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์อยู่อย่างเงี้ยก็คือ ถ้าเกิดหมอแนะนำอะ ถ้าเกิดหมอแนะนำให้กลืนแร่ก็กลืนเถอะทุกคนมันดีต่อตัวเราเนาะคือแล้วหมอบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของผลข้างเคียงมันน้อยมากแบบมันคือกี่คนใน 2,000 เนี่ยไม่แน่ใจแต่น้อยมากที่มันจะแบบมีความแบบ ผลข้างเคียงที่แบบอาจจะแบบหนักๆอะไรเงี้ยแต่มันน้อยมากจริงเพราะตอนนี้เนยไม่เป็นไรเลย30ชั่วโมงแล้วเนยไม่เป็นไรเลย นั่นแหละเนยก็แค่รอดูอาการว่าจะมีภาวะแบบหน้าบวมหรือเปล่านู่นนี่นั่นที่หมอบอกว่าอันนี้คือเนยติดไว้ในห้องเลยว่าจะได้พยายามดูตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องเครียดนะทุกคนคือเราไม่ต้องแบบวิตกกังวลว่าเฮ้ยเราจะแค่เดินสวนกันจะเป็นอะไรไม่ต้องคือทุกวันนี้เนยใช้ชีวิตปกติอยู่ในบ้านแล้วเวลาคุยกันเนยก็ใส่แมสแล้วก็ยืนห่างๆกันอะไรเงี้ยห้องน้ำก็คือแยกห้องกันอะไรเงี้ยเนยก็แบบราดน้ำแบบ5ขันแบบอาบน้ำทีเวลาแปรงฟันทุกวันนี้ก็คือบ้วนใส่ไอ้นี่นะชักโครกนะทุกคนก็คือพยายามแบบไม่ให้มันอยู่บนพื้นมากเพราะว่า คือมันจะได้ไม่เรี่ยราดค่ะนั่นแหละ เพราะว่ามันก็จะสลายหายไปตามแบบเวลาอยู่แล้ว เพราะเราราดน้ำทุกวันล้างจานออกทุกวันอะไรเงี้ยทุกคนหมอบอกไม่ต้องทิ้งจานชามเพราะเราล้างทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีแค่ช่วง3วันแรกอะที่สารกัมมันตรังสีพวกเนี้ยมันจะอยู่ในตัวเราเยอะๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะว่ามันจะมาจากการที่เราฉี่เราอุจจาระดังนั้นเนี่ยหมอเลยแนะนำว่าให้กินน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะได้ฉี่บ่อยๆถ้าเกิดใครไปทำงานไปที่สาธารณะอย่างที่บอกว่ากดชักโครก3ครั้งอะไรเงี้ยกดเยอะๆไปเลยอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนอื่น อ๋ออีกอย่างหนึ่งทุกคนเนยอยากจะแนะนำสำหรับอันนี้คือเนยไม่ได้ถามหมอเนยลืมคิดคือด้วยตัวเนยอะเป็นคนมีเสลดตอนเช้าเยอะมากเนยไม่สามารถที่จะวิ่งไปเข้าห้องน้ำได้ทุกๆ3นาทีทุกคนเก็ตเปล่าเพราะเนยอยู่ชั้น2บ้านเนยมี2ชั้นห้องน้ำอยู่ชั้นล่างเนยไม่สามารถวิ่งไปได้เนยก็เลยเนยจะปกติเนยเนี่ยจะไอ้นี่เสลดในกระดาษทิชชู่อยู่แล้วแล้วก็ทิ้งในถังขยะปกติแต่ตอนเนี้ยก็คือทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอาถุงเล็กอะมาใส่แล้วก็มัดแล้วทิ้งทุกวันเพื่อที่จะไม่ให้มันฟุ้งขึ้นมาในห้องอะไรเงี้ยเพราะเนยบางทีเนยเปิดประตูห้องไว้เนยทำงานหน้าห้องไง นั่นแหละอันนี้ในสิ่งที่เนยทำก็คืออะไรที่เรา save คนอื่นได้อะเราก็ save เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งมั่วซั่วอย่างกระดาษทิชชู่เมื่อก่อนทิ้งหน้าห้องน้ำทุกวันนี้ก็คือพยายามเอาไปทิ้งข้างนอกคือทิ้งเลยทันทีแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ห่ออีกชั้นนึงอะไรเงี้ยก็คือพยายาม save คนอื่นให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมี EP 2ว่า เนยเนี่ยกินอะไรบ้าง <laughs> คือพูดเลยว่ากินปกติ แต่ว่าทำเองซะส่วนใหญ่คือเนยจะมีตอนนี้มีตารางแล้วว่าในแต่ละวันกินอะไรบ้างแต่บอกตรงๆนะมันไม่อร่อยหรอกทุกคน เพราะว่ามันปรุงน้ำปลาไม่ได้มันใส่ซอสหอยนางรมไม่ได้ไง ความแบบรู้ซึ้งของชีวิตในการแบบต้องมีเครื่องปรุงเยอะๆเดี๋ยวมาเจอกัน EP 2เดี๋ยวเนยจะถ่ายไว้ให้จะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดขอโทษที่คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความไม่ได้วางแผนอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็อาจจะวกไปวนมานิดนึงก็ขออภัยนะคะทุกคนแต่ว่าเนยหวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นความรู้เป็นแบบให้ทุกคนแบบว่าไม่ได้รู้สึกกลัวกับการไปกลืนแร่ไทรอยด์เพราะมันไม่ได้อันตรายแล้วมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะก็คือ ถ้าหมอแนะนำก็คือนั่นแหละมาดูคลิปเนยก็จะได้รู้สึกว่าไม่กลัวไม่ได้น่ากลัวเลยมันคือเม็ดยาเม็ดเดียวแล้วกลืนเข้าไปแค่นั้นง่ายมากโอเควันนี้เนยไปแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้เนยวางข้าวไว้เนยยังไม่ได้กินคือเนยเอาง่ายๆเนยนึกได้เนยตั้งกล้องแล้วเนยถ่ายเลยทันทีมันก็จะเลียวมากๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เนยจะเริ่มถ่ายอาหารการกินให้ดูวันที่2เนยจะถ่ายให้ดู7วัน14วันเลยดีไหมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเนยจะถ่ายไว้ให้แล้วก็มาตัดคลิป มาดูกันประมาณ7วัน14วันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเนยกินอะไรบ้างเผื่อที่จะเป็นแนวทางให้ทุกคนในการใช้ชีวิตหลังกลืนแร่นะคะว่าแบบจะกินอะไรดีคิดเมนูไม่ออกเนยเชื่อว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นความยากคือรสชาติที่มันจะไม่อร่อยเพราะเราทำเองไม่ใช่ว่าฝีมือไม่ดีแต่ว่า มันปรุงได้แค่ไม่กี่อย่างอะแต่แบบเนี่ยเพราะว่าเอางี้ดีกว่าเนยต้องบอกเลยที่เนยอยากจะทำ EP 2 เรื่องอาหารเพราะว่าเนยไป search Google แล้วก็อ่านพันทิปคือ น้อยมากที่จะมีคนแนะนำเมนูอาหารหลังกลืนแร่ไทรอยด์นะคะทุกคนเนยเชื่อว่าถ้าเกิดเนยทำ EP 2 มันต้องเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆ EP นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเหมือนกันนะคะวันนี้เนยก็ไปแล้วฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เนยด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนมีคำแนะนำหรือว่าอยากจะให้เนยแบบมาบอกอะไรหรือสอบถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยถ้าเนยตอบได้เดี๋ยวเนยมาตอบให้นะคะทุกคนก็คือ เนยก็มือใหม่เหมือนกันเนาะเนยจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะก็ EP 2 น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหาร EP 3 เนี่ยก็ น่าจะเจอกันอีกที3เดือนนะคะทุกคนเนาะก็คือจะมาเล่าอีกที3เดือนหลังไปหาหมอว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็ EP เท่าไหร่อ่ะนั่นแหละก็จะมีอีก6เดือนหลังจากนี้นะคะก็น่าจะเป็นการเป็น EP กลืนแร่ที่แบบไม่ได้เยอะแต่ว่าคงเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนโอเควันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนฝาก Subscribe กันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะหลังจากนี้ก็จะมีคลิปเที่ยวคลิปอะไรอย่างเงี้ยชีวิตก็จะดีขึ้นเวลาเราไม่มีโรคนะคะทุกคน <laughs> ก็หวังว่าแบบนั้นนะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบายค่ะ